สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักชีช้างกันค่ะ ด้วยวิธีการปักชำแบบง่ายๆนะคะ สำหรับต้นที่เห็นอยู่นี้นั้นนะคะ ก็จะเป็นต้นพันธุ์นั่นเองค่ะ เราก็จะตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งจากต้นพันธุ์ ความยาวก็จะประมาณสักคืบกว่าๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปปักชำในกระถางต่อไปค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าลักษณะของต้นผักชีช้างนั้น จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับต้นผักชีลาวนั่นเองค่ะ กระถางหนึ่งก็จะใช้กิ่งพันธุ์อยู่ที่ราวๆ 6-7 กิ่งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้จัดแต่งทรงพุ่มได้สวยงามนะคะ ลักษณะของการตัดเห็นไหมคะว่าปลายจะต้องทำให้เป็นแหลมๆเพื่อที่จะง่ายต่อการปักชำนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์ที่จะทำการปักชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมกระถางที่เราจะใช้ปลูกผักชีช้างนะคะ กระถางที่พี่ลุลาใช้ก็จะเป็นไซส์ขนาด 12 นิ้วนั่นเองค่ะ ก็คือ กระถางพลาสติกแล้วก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินนั้นแน่นแล้วก็เป็นการระบายน้ำได้ดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมดินค่ะเพื่อนๆ ปัจจัยหลักของการปลูกพืชในกระถางนะคะ ดินสำคัญที่สุดคือต้องมีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูงนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญงอกงามได้ดี แล้วก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของดินที่พี่ลุลาใช้สำหรับรองก้นกระถางนะคะ พี่ลุลาก็จะใช้ดินปลูกทั่วๆไปนั่นเองค่ะ แล้วจึงนำดินที่เตรียมไว้สำหรับปลูกโดยตรงนะคะนำมากลบด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราเตรียมดินนะคะ ใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกิ่งของผักชีช้างที่เราตัดมาจากต้นพันธุ์เนี่ยนะคะ ปักลงไปในกระถาง ซึ่งความลึกก็จะอยู่ที่ 2-3 นิ้ว หรือเพื่อนๆก็ลองขยับดูก็ได้ค่ะว่าเขา มีการขยับเขยื้อนหรือไม่นะคะ เราสามารถในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้ค่ะ เราอยากให้เป็นทรงพุ่ม ห่างหรือทรงพุ่มถี่เราก็ปักปักปักลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ดูระยะช่องไฟด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการที่เราปักชำผักชีช้างด้วยวิธีการง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่า ปลูกไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากค่ะ พอเราปักชำนะคะ จัดทรงได้ตามใจชอบของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการรดน้ำนะคะ การรดน้ำของผักชีช้างนั้นนะคะ เขาจะชอบน้ำมากนะคะ ครั้งแรกก็ รดน้ำให้เปียกโชกไปเลยค่ะ ให้ชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ รดลงไปแบบว่าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ วันแรกที่ตัดมาใบของเขาก็จะสลดนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่า ไม่เป็นการเสียหายใดๆทั้งสิ้นค่ะ พอเขาได้กินน้ำนะคะ ผ่าน1คืนไปแล้วเขาก็จะดีด คือการฟื้นตัวของเขาน่ะจะง่ายมากค่ะ จากที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะว่าเขาก็จะสลดใบของเขาก็จะสลดนิดหนึ่งนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ กระถางที่พี่ลุลาจะให้ดูกระถางต่อไปก็คือพี่ลุลา ปลูกเมื่อวานนี้นะคะ เขาก็ฟื้นตัวแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า เขาจะฟื้นตัวแล้วก็ยอดของเขาเนี่ยก็จะมีสปริงนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็คือกระถางที่พี่ลุลาปลูกไปเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ ผักชีช้างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นั้นนะคะ ก็จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาตินั้นใกล้เคียงกับผักชีลาวนะคะ แต่ว่าผักชีช้างต้นเขาจะสูงกว่าผักชีลาวค่ะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนติเมตรถึง 2 เมตร สามารถปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนพี่ลุลานั้นนะคะ ชอบผักชีช้างเนี่ยนำไปชุบไข่ทอดแล้วก็แกงแคค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอบอก ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ